สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ใบไม้หล่นบ่หลายเนาะ พ่อใหญ่ปรากฏก็ขึ้นพู้น โอ้ ขึ้นไปสั่นให้มันหล่นลงมา พอได้กวาด นี่เนาะ ใบไม้บ่มีอีหลีนี่รอบสวน ถ้าบ่สั่นเอานี่บ่ได้กวาด มื้อนี้ก็เลยว่าต้องขึ้นสั่นเอานะ พอได้กวาด ลูกบ้านก็สิได้ว่า เออ คนสวนยังมีงานเฮ็ดอยู่เด้อนี่ สิบ่ได้ลดคนลงเนาะ หั่นเด้ เฮ็ดเจ้า สองต้น ต้นนั้นเนี่ย ต้นนั้นบ่เหลืองปานใด ต้นนี้ละเหลืองแฮงอีหลี โอ้ย ใบไม้ ใบกระโดนน้ำ เฮ็ดเจ้า เออ สั่นลงเลยพุ้น ฮะ โอ้ย หล่นลงโขบๆ เลย เฮ็ดบาด นี่นะ มื้อนี้เนาะ มื้อนี้เป็นวันหยุด หยุดไปแล้วสองคน มาทำงานสามคน เดี๋ยวมื้ออื่นก็หยุดอีกสาม มาอีกสอง มื้อนี้เฮาก็พากันมากับพ่อใหญ่ปรากฏ มื้อนี้โชคดีแน่ได้ มื้อนี้ใบไม้บ่หลาย มื้อนี้ใบไม้บ่หลาย ช่วงบ่ายนี้อาจจะหลาย ช่วงเช้านี้บ่ค่อยมีเนาะ ฮะ
ใบไม้ร่วงก็แถวว่า
อันนี้ก็แค่แบบ โอ้ สบายสบาย เย็นๆ อากาศก็ดี อันนี้อาจจะแค่น้ำจิ้มเนาะ ช่วงเช้า ช่วงบ่ายนี่เขายันทั้งแดดทั้งอันนี้พู้นแหละ ทั้งแดดทั้งใบไม้ เบิ่งคักแล้วเนาะ พ่อใหญ่เนาะ เฮาก็ถ่ายเอาพ่อใหญ่เพิ่นคือกันแหละ แน่ มันถ่ายแล้วก็เมือ คือบ่ไปทางในล่ะ อ้าว เฮ็ดเจ้า อู้ นี่ใบไม้ อันนี้ใบไม้ก็ต้องตั้งแต่มื้อวานเนาะ ได้ส่ำนี้นะ บ่หลาย บ่หลาย มื้อนี้เป็นวันหยุดวันแม่ รถจอดก็บ่ค่อยหลายเด้อ เขาออกไปเที่ยวเนาะ พาพ่อพาแม่ไปเที่ยว ส่วนเฮาพ่อแม่อยู่บ้าน เอ้า ทำงานต่อ บ่ได้อันนี้นำหมู่ บ่ได้ไปหาพ่อหาแม่ก็ทำงานเนาะ พ่อใหญ่ปรากฏเนาะ วันแม่คนอื่นเขาจะไปหาพ่อหาแม่เนาะ ส่วนเฮาก็ทำงาน ทำงานอย่างเดียว ไปเพื่อสิฮอดก็เป็นวันสองวัน เพื่อสิตีรถมาอีก โอ้ อย่างน้อยกลับบ้านทั้งทีต้องอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เฮ็ด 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 เอาลงมา โอ้ อันนี้เขาก็สิเอิ้นอีหยังแหละ ลืมแล้ว เขาเอิ้นว่าแนวใดนี่ ผาก ผาก อันนี้ผากแบบว่า ผากกระโดนมันสิขึ้น อาจสิมานำขี้นกนะพวกนี้ แล้วมันก็เกิดขึ้นเลยเนาะ ถ้าเฮาบ่ตัดออกนี่ปล่อยไปนี่หั่น กกกระโดนนี่บ่มี สิมีแต่ต้นนี่แหละ ตัวนี้มันจะดูดน้ำจากต้นกระโดน มันสิมาบังคับพวกต้นกระโดน จากมีใบหลายๆก็สิบ่มีเด้บาด ถ้าตัวนี้คุมแล้วเฮาก็เลยตัดออกดีกว่า มา ลงมา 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 มื้อนี้ก็กวาดถนนนี่เสร็จแล้วเนาะ กวาดถนนนี่แล้วแล้ว ใบไม้บ่หลาย มื้อนี้ก็เลยว่ากวาดไวแหน่ พอกวาดถนนเสร็จแล้วเฮาก็มาต่อสวนหย่อมกันอีก สวนหย่อมก็ใช้เวลาบ่ถึงชั่วโมงดอกเนาะ ใบไม้บ่หลาย ใบไม้มีแค่นี้ ซุมที่เฮาสั่นลง มีแค่จุดหนึ่งสองจุด เออ เอาไม้ บ่เอาไม้ขึ้นนำมึงอย่า โอ้ อันเดี๋ยวเอาไม้ขึ้นนำพอดีเลย หล่น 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 เอา พ่อใหญ่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะ เดี๋ยวเฮาก็สิพากันทำงานต่ออีก